สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่ในเกม Henry Stickmin ภาคเดียวนะเร็ว วันนี้เราจะมาเลือกกันว่าถ้าเรา ให้เอลลี่อยู่ในคุกต่อไปเราหนีไปจะเป็นยังไง โอเคเราจะต้องขอให้ยกขึ้นไปข้างบนก่อน <coughs> ยังไง ออกไปเลยเอลลี่ไอเฮนรี่ โอเคเราจะไม่ให้เอลลี่ไปด้วย
ชื่อมันคล้ายๆกัน
ฮะ ไปเลย เอลลี่จะจำสิ่งนั้นได้ โอเคก็มาวนนะ อันนี้ไม่มีเอลลี่อยู่ด้วยก็ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราจะทำมาพอที่เราพอทำได้ โอ้โหแต่ละอย่าง วิ่งไปเลยสิ อุ้ยไปเลย
เป็น The Flash ไปเลย
หนีได้แล้ว
นั่นเป็น The Flash เหรอ
ใช่เดี๋ยวแฟดกันชัด รอดแต่เราแต่เรารอดแล้ว
เดอะ The Flash เฮนรี่
แต่แฟดเฮนรี่ใช่ เราหนีไปแล้ว แต่ช่างเขาไม่สนเออ ฮะ โอเคการทำอะไรง่ายๆมันคงไม่ได้หรอกใช้ตดเลย
ใช้ตดหนูก็ตด
ตดพิฆาต ตดเออ เนี่ยแกล้งแล้วใครตดใครตดใครตดใครเป็นคนตดใครเป็นคนตด
เดี๋ยว
รู้ไหมใครเป็นคนตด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  โอเค
ตดใจ
มันทะเลาะกันเพราะว่าการการใครเป็นคนตดเลยอะ
No.
โอเคอยู่คนเดียวเหมือนเดิม ดันเริ่มเลยแค่มีเฮนรี่คนเดียว โอเคต้องทำยังไง เอ่มลืมไหมพี่ก็คืออะไร
ทำไมเป็นพี
เออ เออรอดได้
อ่าโอ้โอ้โอ้
โอ้ตายไปก็จะมาเกิดที่ฤดูไม้ผีพอดีนะ
โอ้ย
เอิมกระโดดพลัง super jump ว้า จ้ามาริโออะ แต่เรารอดแล้ว
บาริโอชัด
เอิมมีห้องให้เราเข้าไป เอิมเราก็ใช้อะไรบอลลูนมากี้จัมปุ่มใช้ปุ่มนั่นแหละคือรีบแบบง่ายๆเฮนรี่กันเรื่องยากมาเยอะอันนี้เอาเรื่องง่ายๆมั่ง
ขอมีคนอยู่ตั้งแต่ชั้นนั้นนะ
ถ้าไม่มีคนอยู่ก็ดีแค่มีคนอยู่ก็
สวยสิ
ending เออ โอ้โหมาพอดี ดูคนนี้คนนี้หน้าคล้ายเฮนรี่เลย โอเคบอลลูนกัน ยอดเป่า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  เออครับ รอดแล้วไปต่อเลยเฮนรี่ ต้องไปทางนั้น
ต้องไปทางนั้นใช้อะไร
จะใช้เอิม นี่ ฮึบ
ต้องติดไหม
ติดแน่นอนเออติดติดจริงติดแบบติดจริงๆเลย
ติดจริงๆเดินไปไหนไม่ได้เลย
สมดุลตรงตัวได้เฮนรี่อันนี้มันเรื่องง่ายๆแค่ส่งตัว
แบบ เนี่ยเอไปชักเยอะ
แค่ส่งตัวแค่ส่งตัวไม่รอดจะได้ โอเคเราใช้บอลลูนเฮ้ย มันเราใช้แก๊สมีแก๊สแล้วทำไมไม่ใช้แก๊สเติมบอลลูนล่ะ โอเคไปเลยเฮนรี่ <coughs> มันไร้แรงโน้มถ่วงไม่สามารถไปได้แล้ว ไม่ไปได้แล้วไม่ใช่ไม่ทำไปได้ โอเคเฮนรี่รอดแล้ว ออกมาข้างนอกแล้ว โอ้ฉากจบนี้น่าจะไปไวนะ เออมันจะใช้ใบไม้ มาริโออีอ่ะมันกลายเป็นแรคคูนเหรอกลายเป็นแรคคูนด้วย บินหนีไปเลยอู้ รอดแล้ว เออมันก็จะใช้อะไรดีเรือใหญ่ เออ คนขับเรืออยู่ใช่ไหม ฆ่าไอ้มังอัด เราขับเรือหนีไปเลย อ๋อง่ายๆจะจบใหม่ แต่ในเรือก็มี คนอยู่อีก คนที่ข้างหน้าเขาน่าจะเป็นหนึ่งของ impostor ไปเรือไม่ได้ จะรวดเลย เราจะไปอวกาศหนีคุกต้องไปอวกาศ มันเล่นแบบหนีคุกที่ใน Roblox อะที่ในอนาคตที่ในตอนจบเอ้ยตอนหลังเราต้องไปอวกาศ โอ้ไม่รอด มันจะใช้เรือเล็ก เรือลำเล็กโอเคไปเลย ไป ปิ้วหนีไปได้แล้วเรารอดแล้ว โอเคแล้วเขาคิดว่ามันเป็น ทหารที่หาหนีอยู่แต่จริงๆแล้วเป็นเรา อ้อสยบ ผีผู้ต้องขัง เดี๋ยวผีเฮนรี่ตายไปแล้วช่างมันเถอะเราเราตายเยอะเราจะให้ผีผู้ต้องขังไปเลย เราไปเอาไม่แทนเรายังขาดอีกสองอันใช่ไหม เอ่อตรงนี้ จึ๊บ จึ๊บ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  จึ๊บมันคืออะไร ปลอมตัวโอ้โหเนียนมาก แต่มันแปลกๆตึกตึกเออแปลกๆนะเฮ้ยบอกว่ารอดเฮ้ยรอดอ๋อ โหมันนึกว่าจะรอดแล้วโห เฮ้ย เอิมวิ่งใช้ไปแล้วนะ ใช้นี่ไปเลยฮึบ ยืบอาวุธหอกเออเลือกอาวุธก่อนหอกไม่ใช้ได้ใช้ ปึ๊บปึ๊บมันเกมอะไรไม่รอดจนได้โว้ย โอเคยังขาดอะไรอีกตรงนี้ขาดอีกหนึ่งอันนะ ในเมื่อใช้ยิงไกลจะไปยังไงยิงไกล อย่าโย โอ้ เออเราแล้วไอ้ อู้เราแล้ว โอ้มา โอเคขาที่สองนี้อันนี้เราเลือกได้ช่างทำได้ถูกเลย อันเราจะใช้กล่องกันบ้างกล่อง ฮึบฮึบปึ๊บปึ๊บปลอมตัว ฮึบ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 มันเห็นแล้ว ยังมันทำยังไงกล่อง ไปเล่นไพ่กันเฮนรี่ก็อยู่ข้างในกล่องจนตายมั้ง โอเค กล่องไปแล้ว เราจะใช้นี่เลย โอ้โห ไม่อ่านเหมือนเดิม อุปกรณ์จะทำอะไรเออ เออล่องหนได้เหรอ เอาควันมาเอาให้กลายเป็นเงาควันมาเรียบออกไปออกไปไม่ทันโถย อ่ะเอ็นอันสุดท้าย ending สุดท้ายเฮ้ยจากเฟลจากเฟลจากสุดท้ายเราจะใช้ <gasps> monkey jump monkey jump เลยวู้ ไม่รอด อ่ะวันนี้ขอทำอีกอีกฉากจบหนึ่งนะ นี่นี่แล้วฉากจบ พุ่งเข้าไปเลยเราจะทำอีกเราจะทำอีกฉากจบหนึ่ง นี่ฉากจบหนึ่งที่เราจะทำให้นะ ฮึบเฮนรี่วิ่ง อะไรเออซ่อนนี่ซ่อนตัวอึ๊บ เออรอด เดี๋ยวเดี๋ยวห้องคุกใหม่ เพิ่มเติมคือไม่สามารถขยับมือได้ง่ายขึ้น อึดเออไม่รอดเหมือนกัน แบบนี้เราต้องใช้ เออนี่คืออะไรอีกระโดดกระโดดโอ้โอ้สุดยอด
ต้องจำเลยนะ
เออทำได้แล้วเฮนรี่รอดแล้วเฮนรี่รอดแล้วเฮนรี่รอดแล้ว เออเฮนรี่หนีแล้วเข้ารีบหนี
เร็วๆแฮร์รี่
ใช้เออสีแล้วนี่คืออะไร ผี
เร็วๆแฮร์รี่โดนตี
หายได้ผีหายตัวไปเลย รอดแล้ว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 เราจะรอดแล้วเราจะรอดแล้วจะรอดแล้วเราจะรอดแล้ว เออ อ๋อตัวหัวหน้ามาแล้วมันจับเราตั้งแต่แรก จะทำยังไงกับเรา คนจะจัดการเราหรือไม่ก็ขับรถจับเราโอ้จะไม่ใช่อย่างนั้นหรอกใช่ไหม หัวหน้าอันตรายเราต้องซวยแล้วล่ะ โอ้โหสถานที่ เป็นสถานที่ที่ยากในการหนีคุกอะและเฮนรี่ก็พุ่งเข้าไป เลยโอเคเราควรจะเลือกตรงไหนดี หนีกันนี้เถอะ โอเครอด เฮ้ยตัวตัวตัวอะไร เฮ้ยเฟดดี้เฟดดี้เฟดดี้เกี่ยวด้วย เออ jump scare โอ้ยเมื่อกี้ยังตกใจ โอเคตรงนี้หน่อย เราใช้รถถัง หืมเรามีโอ้มันยังมีรถถังนึกว่าเรามีรถถังสิผม เฮ้ย มันก็เลือกนักกล้ามอ่ะ นักกล้าม เฮนรี่มีพลังการเอาตัวรอดแต่ไม่มีพลังการโจมตี โอเคใช้คนธรรมดาก็ได้ เฮนรี่ก็มีดาบจวดชู อืมอืมสู้ง่ายมากคนนี้ เราจะรอดแล้วไปต่อ โอเค นี่คือสถานที่ที่จะต้องหนีออกจากคุกยาม เราควรจะเลือกอะไรกันดี โห รถผ่านมาไม่เป็นไรใช้แซนด์วิชอย่าบอกนะว่ากินแล้วไม่มีอะไร โย มีพลัง นี่โยต่อยกันต่อยแข็งแรงมากสุดยอดเฮนรี่ อืมไม่รอด โอเค เลือกใหม่ จะขึ้นรถหนีไปเลย โย่ ผมเรารอดแล้ว เอากวนก็ตามเรามาด้วย เราก็ตามมากันดี จะยิงปืนแต่แล้ว ยิง โย่ ไม่เดี๋ยวเรารอด นี่ก็ไม่รอด เราใช้เอิม เราใช้นี่ไหมอ๋อเมื่อกี้กดไม่ทันเฉยจริงๆโตกลับโตกลับ แล้วใครมันขับรถ โอเคอันนั้นไม่ได้ เรายิงยิงทำอย่างนี้สิใช้ล่ม รอด ไม่รอดกลายเป็นสติ๊กแมนโค้งไปเลย ฮึเอานี่เราใช้สุดท้ายนะ นั่นก็คือการสแลมเย้ มันมันตกไปคันนึงอ่ะตัวก็ตกเหมือนกัน โอ้ไม่นะ แล้วกูจะทำยังไง มันมาแล้ว เราไม่รอดแน่เลย แล้วกูจะเลือกเวลาใช้อะไรของมันจะเพิ่มขึ้นตามความที่เราเลือกกันป่ะใช้อันดาวก่อนเลยวิ่ เรามาแล้วโลกที่เป็นอิสระไม่ใช่คุก ข่าวด่วนข่าวด่วนนักโทษเฮนรี่ที่ออกจากคุกมากลับสู่คุกแล้ว ข่าวด่วนออกข่าวนี่เฮนรี่ โอเค ถึงวันที่จะไม่รอด ก็ต้องใช้อันอื่นที่มันจะมาตามเวลาที่เพิ่มเข้ามา ถ้าอันนี้ไม่ต้องก็รออันอื่นมาก่อน อ้าวมันจะเออตรงนี้คืออะไร จึ๊บ <laughs> ไม่รอดเหมือนกัน อ่ะอันที่สามมีไหม เราจะต้องเอาตัวรอดจากการที่จะถูกเตะลงไปข้างล่างให้ได้ ดาวใช้ไม่ได้พาเรากลับกลับคุกเก่า เจ้าถั่วนี่ก็ใช้ไม่ได้ เออนี่ ยอมแพ้ กลับเข้าคุกเหมือนเดิม เออโหน่าสงสารมากเฮนรี่ฉากจบแล้วสี่สองเหรอ สุดยอด โอเคไปเลยให้ฉากแฟนแล้วสี่สิบสองนะ โอเค ครั้งนี้เราต้องรอเวลาให้มันหมดเพราะมันไม่มีอุปกรณ์เพิ่มนะมันมีแค่สามนี่แหละ เฮนรี่ระวังนะ มันจะจัดการแล้วระวัง เฮนรี่มีวิธีไหนไหม มีแค่วิธีรอนะ ถูกเตะลงไปเลยไม่ โอเคเฮนรี่ตายไปเรียบร้อย แต่จริงๆแล้วเฮนรี่ยังรอด โอเค มันโอเคบอนหนีไปแล้ว งั้นที่เหลือนั่นก็หน้าที่เราที่จะต้อง โอเค เฮนรี่ทำยังไงอะ ในวงหิมะแอบแอบขึ้นรถเข้าไป นั่นอะไร อ๋อเป็นนักโทษ โอเค แล้วได้มาครบทุกฉากจบแล้ว ขาดแค่ตรงนี้ มันจะเลือกขึ้นมาไหนก็ได้ จะเลือกเอิมรองเท้าความเร็ว อยู่ รถตู้ ยอด นี่ยังขาดอีกอันเหรอ คืออะไรอ่ะรอให้เวลาหมดได้เลย รอไปให้เวลาหมด โจ จะครบสามอันแล้ว อันนี้คือเลือกหนึ่งอันได้เลยอันนี้คือแม่นมาก ใช้สไปเดอร์แมนเยอะ <laughs> สไปเดอร์แมนทำไม่ได้จะใส่ก็ดีอยู่ ใช้ปืนเลย นี่ปืนของเกม Garry's Mod ยืปึ๊บ คือบัดดี้ อ่า เออไม่ โอเค งั้นที่เหลือน่าจะรอว่ะรอให้เราโดนตาย อิว โอเค อันนี้ก็ครบแล้ว อันนี้ เรายังไม่ได้เลือกปลอมตัว ปลอมตัวเป็น snowman เอามาเอ้ย เฮนรี่โดนยิง โอเค เราก็เล่นครบทุกทุกทุกด่านนะ ของเฮนรี่หนีคุก เดี๋ยวต่อไปเราจะเล่นฉากต่อกันน่าจะวันพรุ่งนี้นะ โอเค บ๊ายบาย เจอกัน